เย็นว่าจะเอายามาถ่ายมั้งนะ
อะไรนะ
เย็นว่าจะเอายาถ่ายมัน
ถ่ายเลยตอนเย็นอ่ะ
ถ่ายแล้วขึ้นกรง เล่นไปเนี่ย กินข้าวมั้งอ่ะ
จับถ่ายพยาธิได้แล้วเนี่ยแบบนี้
เออ
กรงแบบนี้ก็โอเคแล้ว
แค่นี้พอแล้วบอกไม่ต้องใหญ่โต
บางทีกรงใหญ่ไก่มันก็ไม่ได้ชอบนะ
ขนาดนี้เพาะได้เนี่ย
แบบนี้แหละมือที่ เออใช่ เปลือกไข่อันเก็บเอาไว้ได้
บางทีผมป่นนะเนี่ยไข่ ป่น
บดใช่ไหมบดละเอียดนั่นแหละ
เป็นแคลเซียม
ใช่เก็บเปลือกหอยอะไรอย่างเนี้ยนะได้เหมือนกัน นี่คือไก่ป่านะครับ งูขาว
จริงๆครับ
เออ นี่คือปลาแท้เลยอยู่ในของค่อนข้างที่จะเชื่องแล้ว หลายเดือนแล้วนะได้มาตัวนี้
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วครับได้มา โอเคนะครับถ่ายให้ดูแค่นี้นะถ้าชอบกดไลค์อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ